สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณลุงจะพาเซอร์ไพรส์มาไหว้พระนะคะ แต่มาเจอเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าไปอีกค่ะ เรามาเจอมีหิมะนิดหน่อยนะคะ น่าจะตกจากเมื่อวานแล้วนะคะ แล้วพอพวกเรามาวันนี้ ก็เลยมีหิมะบนถนนนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ทางเข้าวัดก็จะมีของขายเหมือนบ้านเราเลยค่ะทุกคน ดูสิ ทุกคนดูสิคะแบบใครมาทำตุ๊กตาหิมะไว้น่ารักมากนะคะ นี่ก็คือเป็นแผนที่วัดที่เราจะมานะคะ อยู่บนภูเขาค่ะทุกคน อากาศวันนี้ ห้า องศานะคะ แล้วก็นี่จะเป็นทางเดินขึ้นไม่ชันเท่าไหร่ค่ะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ของญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็จะนิยมมาไหว้พระที่วัดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหิมะนิดหน่อยไม่มีฝนนะคะ แต่ลมเย็นค่ะ คุณลุงบอกว่าต้นไม้ต้นนี้อายุ ห้าร้อย ปีแล้วค่ะทุกคนใหญ่มากๆ ดูสิ มีน้ำไหลมาด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ อุ๊ย หนูก็วนกลับไปถ่ายแต่ที่เดิมคือต้นไม้ต้นนี้ใหญ่สูงใหญ่แล้วก็สวยมากค่ะ นี่จะเป็นทางเข้านะทุกคน อันนี้คือโฉมหน้าของคุณลุงของเราค่ะ คุณลุงใจดีแล้วก็พาหนูไปด้วยค่ะ แล้วก็แบบขอร้องให้คุณลุงถ่ายคลิปให้หน่อยอะไรอย่างนี้ ดูสิคะ พอดีว่าหนูไม่ค่อยพากย์เสียงนะคะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งพากย์เป็นคลิปแรกนะคะ ขอฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่รู้แต่คุณบอกว่าปกติไม่เปิดนะคะ แค่จะเปิดแค่เทศกาลปีใหม่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก อยากให้ไปอยู่ที่ฮิตาชิจังหวัดอิบารากิประเทศญี่ปุ่นนะ นี่ค่ะ คุณลุงบอกว่ามันหนาวอ่ะทุกคน มันเย็นคุณลุงไม่เลยไม่ขอล้างมือนะคะ ปกติคนญี่ปุ่นเขาจะล้างมือเพื่อชำระสิ่งร่างกายสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ละค่ะ ไป แล้วก็เอ่อวัดนี้หนูเห็นมาจากในต่อต่อนะทุกคน ก็เลยส่งให้คุณลุงดูว่าอยากไป คุณลุงก็เลยพาเซอร์ไพรส์ไปบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน แต่วันนี้ก็โชคดี โชคดีที่อะไรนะ ที่มีหิมะแบบเซอร์ไพรส์มากค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่จังหวัดอิบารากิหิมะไม่ค่อยมีนะ มีนิดหน่อยเหมือนโตเกียวเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนน้ำค้างแข็งอยู่อย่างนี้นะ จริงๆแล้ววันนี้หิมะตกนะคะ ก็เลยขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ มันจะเป็นทางเดินขึ้นไปประมาณ สองกิโลเมตร คุณลุงบอกว่างั้น แล้วทีนี้เขาปิดไว้นะคะ หิมะตกถนนลื่นอะไรประมาณนี้แหละ เดินไม่สะดวกนะคะ นี่ใครมาทำตุ๊กตาหิมะไว้อีกแล้ว หนูก็ไปจับ ตั้งขึ้นให้เขานะทุกคนแล้วแบบน้องน่ารักมากนี่หิมะมีนิดหน่อยก็เลยได้ตัวเล็กๆแบบนี้นะ เห็นไหม เขาไม่มีปากกับจมูกแต่มีตากับมีแขนนะ นี่ อันนี้คือจะเป็นทางเดินลงวนกลับมานะคะ มันจะเป็นคนละทางกับทางที่เราขึ้นนะทุกคนก็แวะถ่ายคลิปถ่ายรูปนิดหน่อยก็บอกให้คุณลุงว่าค่อยๆเดินนะ ระวังระวังลื่นนะ เพราะว่าคุณลุงถือกล้องให้ใช่ไหม ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะทุกคน คือมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย ใครอยู่แถวจังหวัดอิบารากิประเทศญี่ปุ่นลองมาสักการะมาไหว้พระที่วัดนี้ดูนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าเด่นเรื่องอะไรแต่เอ่อเห็นว่าสวยดีในรีวิวในต่อตอนหนูก็เลยมา นี่ตอนเดินลงมาค่อยได้มาไหว้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีของอ่าแบบอะไรล่ะ เกี่ยวกับไอ้นี่ให้เราบูชาอะไรกลับบ้านไปด้วยนะทุกคนก็จะมีนี่ นี่จะมีไอ้ตัวนี้เครื่องทำความร้อนนะคะ เป็นจุดเป็นจุดให้นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวดูสิหิมะมีนิดนึงค่ะ หนูขอเล่นหิมะหน่อยหิมะ อันน้อยนิดเขาน่าจะกวาดจากลานจอดรถมาไว้ตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็นสีดำเลยขอคุณลุงว่าเอ้ยถ่ายรูปให้หนูหน่อยหนูอยากเล่นหิมะ เพราะว่าแถวบ้านหนู จังหวัดอิบารากิไม่ค่อยมีหิมะ อันนี้ขึ้นมาบนยอดเขาก็เลยมีนิดหน่อยค่ะ นี่เหมือนเด็กไหมทุกคนก็ประเทศไทยมันไม่มีอ่ะเนาะแล้วมาอยู่ญี่ปุ่น แถวบ้านก็ไม่มีหิมะก็เลยเล่นหน่อยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ